ช่วงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ กระแสของใบขับขี่ไต้หวันนะครับ กลับมาอยู่ในฟีดอีกทีหนึ่งเรียบร้อย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม กลับมาเป็นที่สนใจของพี่ๆน้องๆคนไทยในไต้หวันอีกครั้งหนึ่งอะครับ จริงๆอะคลิปพวกเนี้ยผมเคยทำไว้ในช่องเมื่อหลายปีที่ผ่านมาแล้วอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไต้หวันนะครับ หรือว่าจะเป็นการเอาใบขับขี่ไทยแบบสมาร์ทการ์ดอะไปขอรับรองเอกสารเพื่อขอรับใบขับขี่ของไต้หวัน ผมทำรายละเอียดไว้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็อาจจะมีแบบรายละเอียดปลีกย่อยนิดๆหน่อยๆที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่าโครงหลักยังใช้ได้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแชร์ไว้ก็คือ แนวข้อสอบของใบขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่ไต้หวันนะครับ เพราะว่ามันจะมีแบบแนวข้อสอบที่เราตอบผิดบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเลคเชอร์ไว้แต่เป็นลายมือนะ ถ้าเกิดว่ามีพี่ๆคนไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผมยินดีแบ่งปันมากๆเลย ก็อยากให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดให้กับพี่ๆน้องๆคนไทยในไต้หวันนะครับ พี่ๆคนไหนหาคลิปนั้นที่ผมทำไม่เจอนะครับ ก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์เนาะแล้วก็มันจะมีช่องของผมแปะอยู่ตรงนั้นนะครับ คุณพี่ก็เข้าไปในนั้น แล้วก็จริงๆอะค้นหาคำว่าใบขับขี่ไต้หวันก็ขึ้นมาแล้วอะครับผม อืมส่วนใครที่ติดประเด็นไหนมีปัญหาตรงไหนอะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยเนาะ สถานพยาบาลไหนที่ไปตรวจโรคนะครับผมขนส่งเขตที่พี่อยู่นั้นอยู่ตรงไหนนะครับผมจะขอเป็นแมปแบบปักหมุดเลยอะไรประมาณนี้ครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีตอบมากๆนะครับ ก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆได้นะครับผม ติดตรงไหนถามเข้ามา ผมยินดีตอบนะครับ ก็เพราะว่า